ไคโตเฮ็ดหยังลูก อืม กรี๊ดกร๊าดนะคะน้องไคโตะเนี่ยสวัสดีครับ อ่ะ อ่ะ โอ้ ตกลงอายาได้ลูกสาว คอยได้ลูกสาวหรือลูกชายกันแท้ดิคือกรี๊ดกร๊าดอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ครับก่อนเร็ว น้องดูรายการนะคะ ดูรายการภาษาอังกฤษ อาจารย์ อาจารย์ ไอ้พี่จี โอ้ อู้เสียงดังขนาดเลย ใครโตมันดึก โอ้ <laughs> อะ แม่นอย่างเนาะ ว้า พ่อใหญ่แขวสองเหล่มเจ้าคือเสียงดังแท้ อาจารย์เสียงดังแท้ป่ะอืมเสียงดังคักแท้บ่ได้เด้ลูกเสียงดังขนาดนี้ไม่ได้นะครับ ถึงกับกรี๊ดกราดขนาดนี้เลยค่ะ โอ้ยน่ะลูก เออ โอ้ย ชอบใจใหญ่เลยนะคะ ว้าย พอละมิเตมิเต เบิ่งแล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งรายการ โอ้ยเนาะลูกผู้ใดวะ อายาได้ลูกสาวหรือว่าลูกชายกันแน่เนี่ย หืม ครับก่อนเร็วครับก่อน เต้นตามเขาสิลูกเต้นตามเขาเลยนี่เห็นไหมเขาเต้นอยู่เนี่ย เนี่ยเขาเต้นอยู่เนี่ยเออ เฮ้ เฮ้ยหาวดงดงหาวดงดงหาวดงดงใครตัวหาวดงดงอะจ๊ะจ๊ะจ๊ะจุยอะจ๊ะจ๊ะจ๊ะจุยอะจ๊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 ะจุยอะจ๊ะจ๊ะจ๊ะจุย Six seven eight nine ten แล้วแล้วมามาตามมามาแล้ว มาตามมามามาโอ้ยได้โอ้ยได้ คุณพูนพูนพูน พูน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  มาเลย มาเลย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  โอ้ยหนาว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 คานเก่งเก่งนะคะ คานเก่งมากเลยคานอ้อมบ้านนะคะ ไม่เอาลูกตรงนี้ไม่เอาไปนู่นคานไปที่อื่นลูก ไปเด้ มาหามาม่าเร็วๆคนเก่ง สังเกตไหมคะ เอฟ ซี ขาเวลาน้องไคโตะคานนะคะ น้องจะไม่แบมือ อายะก็แปลกนะคะเราคือคลานคืออีหยังวะ เวลาน้องคลานน้องไม่แบมือนะคะเพราะว่าที่แรกอายะก็ไม่ได้สังเกตหรอกเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มานะคะว่าน้องไคโตะแปลกไม่เหมือนเด็กคนอื่นนะคะคือแบบเวลาเขาคลานเขาไม่แบมือ คลานไปตัวทีอ่ะ หาป๊าป๊าเหรอลูก ป๊าป๊าไปอาบน้ำ คลานเก่งๆนะ <laughs> ไปรอบบ้านเลย น้องไคโตะคลานสวยๆไปลูกไปคลานสี่ขาแล้ว น้องไคโตะคลานสี่ขาเลยไปแล้วไปแล้ว กลับมาค่ะนี่กลับมาจะไปชั่งน้ำหนักเหรอลูก ไม่เอานะลูกนะ ไม่ชั่งครับไม่ชั่งน้ำหนักหรอก ไม่ชั่งน้ำหนักนะลูกนะกลับมาเร็ว ไคโตะ กลับมาเลยลูก เออ จะหอดภาษาอีสานว่ะ น้องไคโตะบอกว่ากลับมา กลับมาก็กลับมาเออเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยป้าดคือเห็ดหน้าบูดแท้ โอ้โอ้เก่งจังเลยวันนี้เก่งจังเลย <laughs> อ้าอ้าชิตาอ้ามามาตะกรณีชิตาอ้ามามาตะกรโอ้ป้าคือคานเร็วแถวปื๊ดมามาถอยแทบไม่ทัน มามาแทบถอยแทบไม่ทันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> มาอย่างเร็วเลย มาอย่างเร็วเลย อืมมาอย่างเร็วเลย อ่าฮ่า อ่าฮ่าอ่าฮ่า โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยดูน้องไข่น้องไข่ตกคานเร็วมากๆเลยนะคะ เฮ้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 จะมาขี่รถเหรอลูกเดี๋ยวมามาเอาขี่รถ ครับผมเก่งที่สุดเลย ลูกใครเอ่ยเพิ่นสิมาหามามามาเกาะมามา เอามาลูกยืนยืนตรง ยืนตรงไอ้โอเคเดส เก่งมากๆครับ เก่งมากๆครับเก่งมากๆครับ หอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน หอมก่อนนะหอมก่อนหอมก่อน มาถึงมาม่าแล้วครับมาถึงมาม่าแล้วครับ อืมเห็นไหมจู้ก่อนนะ ไอ้ ลูกใครเอ่ยลูกใครเอ่ย อ่าจู้หน่อยเลยจู้หน่อยเลย ให้มาม่าหอมหน่อยเลย อืม อ่า ไปมาม่าป้อนข้าวมาลูกมา กินข้าวนะครับ หวาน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  ว้า ว้า ว้าว้าว้ามามามา ไอ้ตัวทำอะไรลูก ดูทีวี ป้าตั้งอกตั้งใจดูทีวีแถวะ ดูข่าวเหรอครับ คนเก่งดูข่าว หิวข้าวหรือยัง เบิ่งเล่าเบิ่งข่าว น้องหิวข้าวหรือยังครับอ้ายหาวนอน อืม หนาวไหม แล้วคือมื้อเย็นแถวะ เอาเอา เอาไปจูจูจู อาเบา อาเบา เอ๊ะมันอยากให้อุ้ม มันอยากให้อุ้มอ่า ครับครับครับอุ้มครับอุ้มครับ ไข่โตขนตายาวยาว อืมเพิ่นอ่อนเพิ่นอ่อนเอ้ยอ่อนมามาอืมครับลูกครับ หัวน้องไข่โตอุ่นอุ่น ปิ้ง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มาชมคลิปให้น้องนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาญาบายสตอรี่นะคะก็ อย่าลืมชมโฆษณาให้น้องด้วยนะคะถ้าทุกท่านมีเวลาก็ฝากแวะชมโฆษณาด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะรอดูพัฒนาการรอดูการเปลี่ยนแปลงของน้องไคโตะไปด้วยกันนะคะโตไปด้วยกันค่ะว่าน้องจะมีพัฒนาการหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะปัจจุบันนี้ก็หิวแสงนะคะ <laughs> กินสายชาร์จเป็นอาหารนะคะน้องไคโตะนี่ไม่ได้เลยนะคะหิวแสงชนิดรุนแรงอ่าเยอะกว่าบักโป้งเหน่งนะคะบักโป้งเหน่งมันหิวแสงไม่มีคันไม่มีคนเพิ่มแสงให้มันแนะนำให้มันไปกินสายชาร์จเหมือนน้องไคโตะเลยนะคะเนี่ยน้องไคโตะก็กินสายชาร์จเป็นอาหารนะคะ <laughs> น้องไคโตะนี่เรามาคักเลยแนวใดที่แบบ สามารถกัดได้นี่น้องคันเหงือกนะคะน้องคันเหงือก น้องจะกัดทุกอย่างเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ เฮ็ดหน้าตาสวยหมอย <laughs>